อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับถ้อยคำ ที่พระเจ้า ทรงให้กับเรานะครับ เรามาร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้เราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้า ที่มาถึงเรา อาณาจักรของพระเจ้าภายในใจ ลูกขออธิษฐาน เผื่อสำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่อยู่ในใจของพวกเราและอยู่ในพระวจนะคำของพระองค์ อาณาจักรของพระเจ้านั้น คือการ ครอบครองของพระเจ้าอาณาจักรของพระเจ้านั้นมีความสัมพันธ์ สู่ กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาณาจักรของพระเจ้าเริ่มต้นที่ภายในใจเพราะพระองค์ ต้องการหัวใจของเราครับ อาณาจักรของพระเจ้านั้นทำให้เรา ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ได้ทำตามเพื่อเนื้อหนังตัวเองนะครับอาณาจักรของพระเจ้านั้นนำไปสู่ บุคคลภายนอก นะครับอาณาจักรของพระเจ้านั้น เป็นพระวิญญาณ บริสุทธิ์ที่นำเรา ให้มีสันติสุข ข้าแต่พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าและขอพระองค์ทรงนำพาที่พวกเรานั้นจะมีอาณาจักรของพระเจ้ามีพระเจ้าอยู่ในใจที่เราจะสำแดงสู่พี่น้องสำแดงสู่คนภายนอกที่ได้เห็นได้สัมผัสและได้อยู่เคียงข้างอยู่ใกล้ชิดเราทุกคนในกลุ่มนี้ในห้องนี้และ สำหรับผู้ที่ได้ฟังคลิปนี้ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าที่เราจะมีการติดสนิทกับพระเจ้าให้พระเจ้าทรงนำทั้งชีวิต ลูกขอบคุณพระองค์ในพระวจนะคำของพระเจ้าในวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน เรามา อธิษฐานกันเลยนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์ วันนี้ลูกขอเปิดตาของหัวใจพวกเรานั้น ที่เราจะเห็น การอัศจรรย์ของพระเจ้าที่มีต่อเราทุกคนที่มีต่อคริสตจักรของเรา ทั้งสองแห่ง ไม่ว่าจะเป็นร่มฤทธานุภาพหัวหินหรือร่มฤทธานุภาพป่าเด็ง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงนำที่พระเจ้าทรงให้เรานั้น มีสันติสุข มีความรัก และมีความมั่นคงในพระเจ้า ลูกขอ การทรงนำของพระเจ้านั้นเพิ่มเติมในชีวิตของพวกเราทุกคนที่เราจะมีการติดสนิทกับพระเจ้า ติดสนิทกับถ้อยคำของพระองค์ และติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่เราจะได้เห็น ได้ยิน ได้สัมผัสพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าขอการทรงนำที่มาจากพระองค์และขอพระองค์ทรงขนาบตัว ขี้เกียจ ที่เรามีอยู่นั้น อาจจะเป็นการ ขี้เกียจเพียงเล็กน้อย แต่ก็คือการขี้เกียจก็ขอให้พระองค์ทรงนำพาที่ตัวขี้เกียจนี้จะออกตัวจากตัวลูกไป จากครอบครัวลูกไป ลูกขออธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าในการอธิษฐานนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน
อาเมนค่ะ
อาเมนค่ะ
สรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ เวลานี้ลูกขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระเจ้านั้นส่ง ทูตสวรรค์ ประจำตัว ไปดูแลและปกป้องพี่แผนและแม่แดงในการเดินทางกลับ สู่คริสตจักรได้อย่างปลอดภัยและได้อย่างสมบูรณ์และขอสันติสุขที่มาจากการนมัสการพระเจ้าจากการประชุมในครั้งนี้ที่จะ มีการต่อยอด ที่จะให้ ลูกๆฝ่ายวิญญาณนั้นได้รับรู้และได้ยินได้เข้าใจในถ้อยคำที่ได้รับมานั้นให้เข้าใจและขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงนำที่พระเจ้าให้ แม่แดงและพี่แผน ทีม B ในการที่มาประชุมที่กรุงเทพขอการทรงเคลื่อนและขยับ ขอการทรงนำที่ทีม A นั้นจะมีสันติสุขในการทำงานของพระองค์ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน ทีม A นะกลายเป็นทีม
อาเมน
B <laughs> อธิษฐานนะครับสำหรับ ชั้นเรียนนะครับในการสร้างผู้นำ70นะครับ ที่พระเจ้าจะทรงนำและทรงผลักดันเรานะครับให้ ครบนะครับในขั้นแรกได้สำเร็จ70คนนะครับ ถึงแม้ตอนนี้ ตาเนื้อเราอาจจะยังมองไม่เห็นนะแต่ตาฝ่ายวิญญาณเราไปไกลแล้วนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะก็ขอพระเจ้า ที่จะอวยพรเราเร็วๆหน่อยนะเดี๋ยวคนที่มีอยู่ก็ จะบินได้ซะก่อนนะ <laughs> เรียนจนบินได้เลย ขอบคุณพระเจ้านะครับ ฮาเลลูยาเราอธิษฐานด้วยกันโอ้พระเจ้าเวลานี้ลูกขออธิษฐานต่อพระองค์ลูกเชื่อลูกมั่นใจและไว้ใจลูกจึงอธิษฐานพระเจ้าค่ะ ว่า พระองค์นั้นได้ทรงตั้งต้นการดีและอนุญาตให้เรานั้น ได้ดำเนินงานจนเรามาถึงที่เข้าเดือนที่5แล้วพระองค์เจ้าค่ะ ถึงแม้ว่าใน สายตามนุษย์หรือสายตาของ ฝ่าย เนื้อหนังของพวกเรายังคงมองไม่เห็นอะไรแต่เชื่อเหลือเกินพระองค์เจ้าค่ะว่าในใจ ลึกๆของเราในฝ่ายวิญญาณของเรานั้นยังคงมั่นใจ และเรายังคง ตั้งตารอคอยด้วยความคาดหวังและด้วยความไว้วางใจในพระเจ้า เพียงแต่ว่าพระองค์นั้นจะทรงให้ เกิดผลดีทางใดเมื่อไหร่อย่างไร เราไม่สามารถที่จะรู้ได้แต่ถึงอย่างไรเราขอเชื่อและไว้วางใจของพระองค์เพราะว่าพระองค์นั้นทรงยิ่งใหญ่กว่าทุกปัญหาพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าทุกการงานทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกนี้เพราะว่าพระองค์นั้นทรงทำสำเร็จแล้วและพระองค์ก็ทรงชนะทั้งสิ้นแล้วในโลกนี้เราขอเชื่อและไว้วางใจพระองค์และขอพระองค์ทรงอวยพรในการที่เราจะสร้างผู้นำ70 คนครบในขั้นแรกนี้ได้สำเร็จเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ไม่ใช่ความสามารถของมนุษย์คนใดพระองค์เจ้าค่ะแต่เป็นเพราะฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ถ้าเราขาดพระองค์แล้วเราปราศจากพระองค์แล้วเราทำสิ่งใดไม่ได้เลยจริงๆเราขอบคุณสำหรับพระคำของพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานหลั่งไหลถาโถมมายังพวกเราในทุกๆวันในทุกเมื่อเชื่อวันที่เราจะต้องใช้ถ้อยคำของพระองค์นั้นเรายังคงได้รับถ้อยคำอัน สดใหม่ทุกวันเสมอพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงผลักดันและทรง ส่งเสริมและอวยพรเราต่อไปเราสรรเสริญและขอมอบคำอธิษฐานนี้ไว้ในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนค่ะ
อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบคุณเจ้าค่ะ
มาครับร่วมอธิษฐานกันครับ
ให้เราอธิษฐานนะครับขอการอวยพรนะครับแล้วก็เรียกการอัศจรรย์สำหรับในเรื่องของอาชีพนะครับรายได้นะครับ ของพวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น อย่างแม่ออนนะครับมีความปรารถนานะครับมีความประสงค์ที่อยากจะขายที่ดินนะครับ2 ไร่ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยนะก็ ให้เราขออธิษฐานสิ่งนี้ที่เราจะขอเรียกการอัศจรรย์นะครับที่จะเกิดขึ้นกับในใจของเราทุกคนนะครับให้เห็นพ้องแล้วก็ให้ท่าน อาจจะยกเสียงอธิษฐานหรืออาจจะอธิษฐานในใจหรือนึกถึงในเรื่องของตัวเองนะครับไปพร้อมๆกับผมด้วยนะครับแล้วคือเหมือนกับเมื่อใจของเราเปิดเมื่อปากของเราเปิดนะครับแล้วพอพระเจ้าอวยพรเรานะครับหรือว่าทำให้กับเราเราจะได้รู้ว่าสิ่งนี้นะครับมาจากพระเจ้าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าเวลานี้เราขออธิษฐานต่อพระองค์ขอการอวยพรและการอัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นกับพี่น้องของเราทุกคนในสายสัมพันธ์ของคริสตจักรร่มฤทธานุภาพไม่ว่าจะเป็นที่ป่าเดงหรือหัวหินหรือเขากระปุกหรือพี่น้องอีกหลายคนที่เป็นแฟนคลับ FC เราพงเจ้าค่ะที่ติดตามในคลิป ฟังย้อนหลังทั้งเสียงการอธิษฐานหรือการแบ่งปันต่างๆที่เขาจะได้รับการอวยพรและการอัศจรรย์เช่นเดียวกันพงเจ้าค่ะโอ้เราขอพระองค์นั้นทรงอวยพรแล้วให้ เกิดการอัศจรรย์ในอาชีพในรายได้ในสิ่งที่เราปรารถนาในสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่หรือเรากำลัง ต้องการที่จะต้องอย่างเช่นขายที่ดินอย่างเช่น อื่นๆใดๆพระองค์เจ้าค่ะที่วันณเวลานี้พี่น้องของเราแต่ละคนได้กำลังยกเสียงอธิษฐานเป็นการส่วนตัวหรืออธิษฐานในใจ หรือกำลังนึกตามอยู่พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ได้โปรดกระทำการอัศจรรย์ที่สำแดงถึงความรักและความยิ่งใหญ่ของพระองค์กับพวกเราทุกคนและเราจะได้เรียนรู้ว่านี่คือ ฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์คนใดเป็นเพราะว่าวันนั้นเราเปิดหัวจิตหัวใจและเปิดปากของเราที่เราจะอธิษฐาน แล้วพระองค์ก็ตอบคำอธิษฐานขอพระองค์ได้โปรดใส่หัวใจ ที่เราจะนึกคิดที่เราจะไม่ลืมว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้อธิษฐานกับพระองค์ที่เราเคยระลึกถึงพระองค์ที่เราเคย ขอการอวยพรหรือขอการอัศจรรย์จากพระองค์ขอพระองค์ทรงกระทำกิจ กับสิ่งเหล่านี้ ที่เราได้อธิษฐานทูลขอร่วมกันทุกคนด้วย ในเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน
อาเมน ค่ะ
อาเมนค่ะ เราอธิษฐานนะคะ สำหรับ พี่น้อง ของเรานะคะที่ มีความ เฉื่อยช้านะคะอยากจะให้มีความกระตือรือร้น ในการที่จะใช้ชีวิตติดตามพระคริสต์นะคะ เราเรียนรู้พระคำ แล้วก็เชื่อและวางใจในพระเจ้าเนี่ย ไม่อยากให้พี่น้องของเราเนี่ยมีชีวิตที่แบบว่า ไม่ร้อนนะคะไม่เย็น อุ่นแต่อยากให้เราร้อนนะคะ ที่จะดำเนินชีวิต ติดตามพระคริสต์นะคะแล้วก็ให้เขาเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ อยากให้เราก็มีกันไม่มากนะคะแต่อยากให้เราทุกคนนั้น มีความกระตือรือร้นในการที่จะเติบโตนะคะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราได้ นอกจากเชื่อนะคะและความเชื่อนะคะ เชื่อใน พระสัญญาหรือถ้อยคำของพระเจ้าทุกเรื่องทุกเรื่อง เรียนรู้ไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันรับใช้ไปด้วยกัน นะคะ สำเร็จเราตามนิมิต ที่พระเจ้าให้ในคริสตจักรที่เราร่วมกันรับใช้ด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ที่ทรงเมตตา ทรงมีพระประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ สำหรับข้าพระองค์ทั้งหลาย ไม่มีสิ่งใดพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าที่จะนำพาจิตใจของมนุษย์นั้นให้สูงขึ้นที่จะใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์นอกจากถ้อยคำที่มีฤทธิ์เดชขององค์พระผู้เป็นเจ้าและทุกคนได้ยินได้ฟังได้อ่านได้ศึกษาและเชื่อพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าทุกถ้อยคำทุกเรื่องพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าก็จะเป็นจริงในชีวิต ของพวกเราด้วยเช่นเดียวกันขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรพี่น้องของข้าพระองค์ด้วยทุกครั้งที่เขาได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าเขาจะรับเอาด้วยจิตใจที่เปิดออกและถ่อมลง ไม่มี พระเจ้าข้าพเจ้าวันไหนเวลาไหนเลยที่ ถ้อยคำที่มีฤทธิ์เดชนั้นมาถึงหูพระองค์เจ้าข้าพเจ้าและจะไม่ไปถึงใจ และจะไม่ได้สร้างชีวิตของเราขึ้นแต่ทุกครั้งเราขอพรต่อพระองค์พระองค์เจ้าค่ะให้ชีวิตของเรานั้นเติบโตเข้มแข็งเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณและมีชีวิตที่เป็นภาชนะที่พระองค์ทรงใช้ได้รักพร้อมที่จะทำการดีทั้งปวงพระองค์เจ้าข้าพเจ้าขอให้ชีวิตของเรานั้นพระองค์เจ้าข้ารับใช้พระเจ้าตามพระประสงค์ของพระองค์ในแต่ละวันในแต่ละเดือนพระองค์เจ้าข้าพเจ้าผ่านพ้นมาแต่ละเรื่องพระองค์เจ้าข้าขอให้พระเจ้าข้าชัยชนะเป็นของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนให้เรามีกำลังขึ้นในองค์ผู้เป็นเจ้าให้เราไม่ใช่เป็นเด็กพระเจ้าข้าเล็กๆที่ซัดไปเหมาด้วยเราจะเป็นผู้ใหญ่ที่จะเข้มแข็งอดทนรอคอยองค์ผู้เป็นเจ้าในทุกเรื่องขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรสำหรับชีวิตบทบาทหน้าที่ของเราทุกๆคนด้วยข้าพระองค์จึงอธิษฐานขอมอบและวางไว้พระองค์เจ้าข้าพเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเม
อาเม
น
น
ขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อนี้นะครับเพราะว่า มันก็มาถึงจุดนี้แล้วนะครับว่าคริสตจักรของเรานะครับจะไปกันแบบ happy นะครับแล้วเราจะมุ่งหน้าได้เต็มกำลังตอนนี้เราเหลือขาดแค่พระพรเพียง2ด้านเท่านั้นเองนะครับ ก็คือพระพรในด้านของงบประมาณค่าใช้จ่ายแล้วก็พระพรในเรื่องของที่พระองค์นั้นจะ ทรงนำนะครับผู้เชื่อที่มาเพิ่มขึ้นจำนวนเรื่อยๆตามพระสัญญาของพระองค์นะครับเราทำทุกอย่างเกือบสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับขาด2พระพรข้อนี้นะครับเราจะไปกันได้อย่าง ฉิวเลยนะครับ ยิ่งกว่า เครื่องบิน เขาเรียกอะไรฮะเครื่องบิน F-16 นะเครื่องบินรบเลยเราจะไปแบบเร็วกว่าเสียงนะ ก็ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าเวลานี้ลูกขออธิษฐานต่อพระองค์ในฐานะที่เป็นผู้รับใช้พระองค์ในการมีส่วนในการขับเคลื่อนคริสตจักรพระองค์เจ้าค่ะเรามองเห็น ใน ความคิดในสติปัญญาของเราเท่าที่เรามีพระองค์เจ้าค่ะเรามองเห็นว่าณเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะเราขาดพระพรอีก2อย่างคริสตจักรก็จะครบสมบูรณ์แบบที่เหลือก็คือขอพระองค์ทรงเพิ่มเติมใน section ต่อๆไปแต่เบื้องต้นตอนนี้เราขาดพระพรในด้านงบประมาณและค่าใช้จ่ายรวมถึงผู้เชื่อที่เพิ่มเข้ามาได้เรื่อยจะเป็นกำลังใจกับพวกเราทุกคนที่ถวายตัวเอง ในการเป็นผู้รับใช้ของพระองค์และเกียรติทั้งสิ้นเราขอถวายแด่พระองค์ไม่ใช่เป็นเพราะว่าใครคนใดคนหนึ่งมนุษย์คนใดในคริสตจักรเป็นผู้ที่เก่งและมีความสามารถไม่เลยพระองค์เจ้าค่ะถ้าเราปราศจากพระองค์ปราศจากการทรงสถิตปราศจากการอวยพรและการครอบครองของพระองค์เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยเราเป็นเพียงมนุษย์ดินธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นขอพระองค์ได้โปรดที่จะเมตตาอวยพรเราในสองเรื่องนี้พระองค์เจ้าค่ะเราเชื่อใจและไว้วางใจในพระองค์เราจึงมาอธิษฐานและทูลต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงกระทำกิจเราจะตั้งใจทำในสิ่งในส่วนของเราให้ดีที่สุดแล้วส่วนของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาเราด้วยเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน
เชิญครับในหัวข้อต่อไป
อาจารย์มดคะไม่ต้องอธิษฐานเผื่อสามีแล้วค่ะได้งานแล้วค่ะ
เย
เย้
้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะครับ
อาเมน
ก็ ขอบคุณพระเจ้านะครับอธิษฐานเผื่อน้องดาวนะครับรู้สึกคิดถึงน้องดาวนะครับที่ บอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจะมาก็ไม่ได้มา นะก็ขอที่จะอธิษฐานเผื่อหลายๆคนด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น น้องดาว คุณอีนะครับแล้วก็คุณ เรเบคก้านะครับ ทั้ง3คนนะครับที่จะเติบโตและเข้มแข็งและยืนหยัดนะครับให้พระองค์นั้นเป็นหนึ่ง นะครับที่ ถึงวันเวลาที่สำคัญนะครับก็จะ ตั้งใจนะครับแล้วก็ ซึ่งจะนำไปซึ่งพระพรในการเป็นแบบอย่างให้กับลูกๆหลานๆและครอบครัวต่อไปหรือรวมถึงคนรอบข้างด้วยให้เราอธิษฐานด้วยหัวใจของเรานะครับด้วยความรักของพวกเราที่เรามีต่อพี่น้องของเรา โอฮาเลลูยาพระเจ้าเวลานี้ลูกระลึกถึงน้องดาวเรเบคก้าแล้วก็ครอบครัวพงษ์เจ้าค่ะรวมถึงคุณอี ลุงจิตด้วยพงษ์เจ้าค่ะที่ เราไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันมา และหลายครั้งแล้วพงษ์เจ้าค่ะขอ ผู้คนเหล่านี้ที่เขาจะมี ประสบการณ์ในการเติบโตและมีความเข้มแข็ง ในการยืนหยัดข้อสำคัญคือเขาจะให้พระองค์นั้นเป็นที่หนึ่งและเขาจะมีประสบการณ์ส่วนตัวว่า เมื่อพระองค์นั้นทรงไปแตะต้องใจเขาไม่ว่าจะทางหนึ่งทางใด ก็ขอให้เขานั้นได้รับรู้ว่าพระเจ้าทรงรักเขามากและขอพระองค์ได้โปรดเมตตาให้บุคคลเหล่านี้ที่เขาจะลุกขึ้นมาแล้วก็ส่องแสงฉายแสงเพื่อจะเป็นแบบอย่างให้กับลูกๆหลานๆและผู้คนรอบๆข้างกายอีกมากมายพระองค์เจ้าค่ะที่จะเป็นเหตุที่ทำให้เขานั้นได้เห็นชีวิต ที่เต็มไปด้วยสันติสุขและการอวยพรจากพระเจ้าเมื่อเขาเลือกพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งก่อน แล้ว ผู้คนรอบกายนั้นเขาจะสัมผัสได้เห็นถึงสันติสุขและความสุขนั้นอย่างที่ พวกเขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนจนเป็นเหตุที่เขาเอะใจแล้วก็อยากจะติดตามไปว่าไปไหนทุกอาทิตย์ ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาบุคคลเหล่านี้และขอพระองค์ได้เรียกบุคคลเหล่านี้ที่เขาจะเข้มแข็งขึ้นและเติบโตขึ้นแล้วยืนหยัดพระองค์เจ้าค่ะถึงแม้เขาจะขาดในบางช่วงบางเวลาไป ก็ขอพระองค์ทรง แตะต้องหัวใจเขาที่เขาจะเต็มไปด้วยหัวใจแห่งการที่จะเรียนรู้หรือติดตามคลิปย้อนหลังเพื่อไม่ให้ พลาดข่าวสารหรือข้อความดีๆที่มาจากพระเจ้าที่จะเป็นเหตุทำให้เขานั้นเติบโตขึ้นเราอธิษฐานและขอมอบเขาไว้ในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์เราอธิษฐานและเห็นพ้องด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมน
เรา
อาเมน
หาแม่ค่ะทุกครั้งที่ เราเปิด ห้องอธิษฐานด้วยกัน แม่อยากจะเสนอหัวข้อที่เป็นประจำคืออธิษฐานเพื่อ องค์กรพันธมิตรคริสตจักรอวยพรแม่ใหญ่นะคะดร.วรภากับครอบครัววิศวะสุขมงคล แล้วก็คริสตจักรในเครือที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ องค์กรนี้นะคะอาจจะเป็นองค์กรที่ ดูแลคริสตจักรโดยแบบที่ว่าเราพึ่งพาพระเจ้า นะคะ 100% ไม่ใช่หมายความว่า เราเลี้ยงตัวเองนะคะเราเลี้ยงตัวเองไม่ได้หรอกค่ะนอกจากพระเจ้าเลี้ยงอาเมนไหม พี่น้อง วันนี้เขาบอกเมื่อก่อนนี้ใครถามว่าโอ้อาจารย์แดงกับพี่น้องเนี่ยอยู่ได้อย่างไรนะคะรับใช้พระเจ้ากันโดยการจ่ายราคา เราไม่มีการ support แบบ มีสัญญาถวายมากมายเราไม่มีเงินเดือนแต่เรามีพระพร เขาบอกว่าอ๋อเป็นคริสตจักรที่เลี้ยงตัวเองไหม แม่แดงจะตอบเขาว่า เลี้ยงตัวเองไม่ได้แน่นอนนะคะนอกจากพระเจ้าเลี้ยง นะคะนี่เป็นความจริงและแม่จะอธิษฐานเผื่อ แม่ใหญ่หรือดร.วรภาที่เป็นประธานองค์กรพันธมิตรคริสตจักรที่จะดูแลแล้วก็วันนี้ได้พูดคุยกันในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องสำคัญที่มีประเด็นทำให้คริสตจักรของเรานั้นได้เปลี่ยนแปลงพี่น้องได้เคลื่อนออกเด็กๆก็ที่เคยอยู่ก็มีการเปลี่ยนแปลงดูเหมือนมีความรู้สึกว่าเราสูญเสียเรา มีอะไรที่ไม่ได้เป็นด้านที่เป็นพรหรือ เป็น ด้านลบนะคะไม่ได้ครบวงจรในคริสตจักรมีคนน้อยเกินไปมีอะไรแต่แม่บอกว่านี่คือการเริ่มต้นนะคะเราล้างกระดาษใหม่ การเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดปรานให้สิ่งที่ผ่านมา เป็นพรสำหรับชีวิตการรับใช้ของเราทุกคนเราทุกคนที่นี่มีส่วนนะคะมีส่วนในคริสตจักรของพระองค์คริสตจักรจะเป็นอย่างไรนะคะเป็นสิ่งที่พระองค์เองนะคะเป็นผู้ทรงทราบแล้วก็อนุญาต แล้วก็ ทำให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเพียงแต่เราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจ ว่าเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเรานั้นยังอยู่ นะคะและเล่นบทบาท ของการเป็นผู้นำที่สัตย์ซื่อนะคะสัตย์ซื่อและมั่นคงตลอดชีวิตลมหายใจของเราเราร่วมใจกันมาอธิษฐานเผื่อองค์กรของเราแล้วก็อธิษฐานเผื่อด็อกเตอร์วรรณภาหรือเราเรียก กันว่าแม่ใหญ่นะคะตอนนี้ก็มีแม่ใหญ่แม่แดงนะคะครอบครัวของท่าน สาธุการพระเจ้าพระบิดาพระองค์ผู้ทรงแสนดี พระองค์ไม่เคยจำกัดพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าสิ่งล้ำเลิศที่ดีสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลายที่พระองค์ ทรงประทานตำแหน่งอันทรงเกียรติเป็นผู้รับใช้พระเจ้าข้าพเจ้าทำงานตามพระมหาบัญชาพระองค์เจ้าข้าพเจ้าพระมหาบัญญัติของพระองค์และพระองค์ทรงประทานพระมหาบัญชีคนเราจะมีพระเจ้าค่ะเงินทองความมั่งคั่งที่จะขับเคลื่อนคริสตจักรของพระองค์เจ้าอย่างพระเจ้าค่ะมากล้นและพอดีพอเหมาะพระองค์เจ้าข้าพเจ้ากับการงานที่พระองค์ทรงมอบหมายให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอารักขาลูกระลึกถึงพระองค์เจ้าข้าพเจ้าดร.วรภาหรือแม่ใหญ่และครอบครัวของท่านและพี่น้องคริสตจักรในเครือพระองค์เจ้าข้าพเจ้าขอให้ทุกคริสตจักรนั้นเกิดผลให้ชีวิตแม่ใหญ่นั้นมีกำลังขึ้นในการที่จะดูแล พี่น้องที่จำเป็นต้อง พึ่งพาท่านในเรื่องต่างๆหลายเรื่องพี่น้องที่เป็นชาวต่างชาติเป็นวาทิเรีย ผู้รับใช้พระเจ้าจากมิชชันนารีต่างชาติหลายชาติมาอยู่ภายใต้องค์กรนั้นพระองค์เจ้าข้าพเจ้าเรารู้ว่าประเทศไทยของเรานั้นเป็นประเทศที่ต้องการผู้รับใช้พระเจ้ามากขึ้นนิมิต ในองค์กรองค์การในประเทศไทยของเรานั้นพระเจ้าค่ะเป็นนิมิตที่ใหญ่พระเจ้าข้าพเจ้าจะมี1 ล้านคน 10,000 คริสตจักร 10,000 ผู้นำพระเจ้าข้าพเจ้าจะเป็นไปไม่ได้เลยเมื่อเราไม่ร่วมแรงร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจับมือจับใจพระองค์เจ้าข้าพเจ้าคิดพ้องต้องกันพระองค์เจ้าข้าพเจ้าขอพระเจ้าอวยพรประเทศไทยให้คนไทยได้ยินข่าวประเสริฐไม่ว่าจะอย่างไรพระองค์เจ้าข้าพเจ้าขอให้องค์กรของเราเป็นส่วนหนึ่งในนิมิตใหญ่ที่พระองค์ทรงประทานให้และอวยพรประเทศไทยของเราให้คริสตจักรของเราพระองค์เจ้าข้าพเจ้าและทุกคริสตจักรภายใต้องค์กรพันธมิตรคริสตจักรนั้นพระเจ้าพระเจ้าเกิดผลอย่างมากมายในการสร้างสาวกในการที่จะบุกเบิกคริสตจักรในการประกาศข่าวประเสริฐพระองค์เจ้าข้าพเจ้าขอพระคุณและความรักของพระองค์ประทานล้นเหลือพระองค์เจ้าข้าพเจ้ากับครอบครัวของดร.วรภาและพระองค์เจ้าข้าพเจ้าที่จะเทลงมาพระองค์เจ้าข้าพเจ้าตั้งแต่หัวพระองค์เจ้าข้าพเจ้าแล้วถึงเราทุกคนทุกคริสตจักรด้วยโดยเฉพาะเราขอเป่าประกาศและรับเอาด้วยความเชื่อสำหรับร่มฤทธานุภาพหัวหินป่าเด็งและที่เขากระปุกพระองค์เจ้าข้าพเจ้าพระองค์จะส่งคนงานของพระองค์มาพระองค์เจ้าข้าพเจ้าพระองค์จะส่งพระพรลงมาพระองค์จะเคลื่อนพระองค์เจ้าข้าพเจ้าและพระองค์จะระเบิดพระองค์จะขยายพระองค์เจ้าข้าพเจ้านำเราไปในที่ที่เราไม่รู้จักพระองค์เจ้าข้าและที่นั่นพระองค์เจ้าข้าพเจ้าเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำผึ้งและน้ำนมพระองค์เจ้าข้าพเจ้าที่ไหลอยู่ตลอดเวลาพระองค์ทรงนำเราไปที่โอเอซิสพระองค์เจ้าข้าพเจ้าดูเหมือนแห้งแล้งพระองค์เจ้าข้าพเจ้าแต่ไหล เรื่อยๆไหลเอื่อยไหลแบบไม่หยุดนั่นคือพระพรของเราที่จะสะสมไว้พระเจ้าพระเจ้าเมื่อถึงเวลากินดื่มเราจะมีพระเจ้าไม่ขาดสายเราจะแบ่งให้สิ่งที่มีชีวิตมากมายไม่เฉพาะพระเจ้าพระเจ้ามนุษย์ที่มีจิตวิญญาณที่ต้องการความรอดแม้กระทั่งพระเจ้าพระเจ้าทุกชีวิตที่มีลมหายใจบนโลกนี้เราก็เป็นสามารถที่จะเป็นพรได้เราขอเป่าประกาศความยิ่งใหญ่พระเจ้าพระเจ้าผ่านทุกๆคริสตจักรแล้วเราขอพระเจ้าการปกคลุมอยู่เหนือองค์กรของเราด้วยลูกจึงอธิษฐานกราบทูลขอร่วมกันด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเม
อาเมน
อาเมน
นขอบคุณพระเจ้าค่ะ
สรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูในลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขออธิษฐานเผื่อคนเจ็บคนป่วย ขอการรักษาที่มาจากพระเจ้า ขอการรักษาที่มาจากพระองค์ และขอการรักษาที่มาจากพระโลหิตของพระองค์ ขอการทรงนำที่พระองค์ทรงรักษา พวกเราทุกคนที่ มีโรคภัยไข้เจ็บ ขอพระองค์ทรงรักษา อย่าง เต็มขนาด ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ และขอการปกป้องปกคลุมที่มาจากพระเจ้าสำหรับคนที่ ไม่ได้เป็นอะไร ขอการทรงนำและการ ดำเนินชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้า ติดสนิทกับถ้อยคำของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน
อาเมน
ขอเชิญแม่แดงอวยพรลูกๆครับ
ค่ะให้เราร่วมใจกันนะคะเราร่วมใจกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเรามองดูที่ พระเมตตาของพระเจ้าเบื้องบนด้วยกันนะคะค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งการได้รับพรจากพระเจ้าแล้ว พรุ่งนี้เราจะตื่นขึ้นมาเราจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกคน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้เป็นที่รักขอพระองค์ทรงโปรดพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าที่จะเทพรและหลั่งไหลพระเจ้าข้าพเจ้าเข้าสู่จิตใจของเราตราบใดพระองค์เจ้าข้าครั้งใดวันใดชั่วโมงใดยามใดที่เรายังยึดมั่นพระเจ้าข้าพเจ้าในพระสัญญายึดมั่นในความเชื่อแห่งกางเขนของพระองค์เราจะเป็นผู้ชอบธรรมพระองค์เจ้าข้าพเจ้าใช้สิทธิอำนาจแห่งการพระองค์เจ้าข้าพเจ้าร้องทูลขอและรับเอารับพรพระองค์เจ้าข้าร่วมกับพระองค์เจ้าข้าพเจ้าสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้นั่นคือพระพรนั่นคือสันติสุขพระองค์เจ้าข้าพเจ้าร่วมกับผู้เชื่อมากมายพระองค์เจ้าข้าพเจ้าค่ำคืนนี้เราจะแยกย้ายกันพระองค์เจ้าพักผ่อนหลับนอนตามภาวะ ภาระพระองค์เจ้าหน้าที่ของเราเราขอพระคุณความรักของพระองค์ประทานทูตสวรรค์ที่จะปกป้องคุ้มครองเราให้เรานอนหลับและฝันดีแล้วเรามีนิมิตกับองค์ผู้เป็นเจ้าด้วยขอพระองค์ทรงสำแดงน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์พระองค์เจ้าข้าพเจ้าในนิมิตในจิตวิญญาณของเราเพื่อเราจะแช่มชื่นขึ้นที่เราได้มีพลังเหมือนนกอินทรีพระองค์เจ้าข้าพเจ้าและเราจะมาอวดพระองค์ข้าพระคุณความรักของพระองค์ขอพระองค์ทรงเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์ให้แก่เราทุกคน ในยามหลับและยามตื่นด้วยให้เรานั้นพระองค์เจ้าค่ะมีสุขภาพร่างกายที่ดีพระองค์เจ้าค่ะมีสายตาฝ่ายจิตวิญญาณมีจิตใจที่พระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าไม่กระวนกระวายทุรนทุรายในสิ่งที่เรานั้นพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานแล้วใช้เวลารอคอยเราขอรอคอยด้วยความเชื่อทุกๆปัญหา ทุกๆเรื่องราวเราจะมีคำตอบในวันพรุ่งนี้ หรือพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าพระองค์จะประทานให้เราในยามที่ เรานั้นพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าอยู่ในสภาวะที่สมควรที่จะได้รับในทุกเรื่องด้วยลูกจึงอธิษฐานมอบกันและกันไว้จนกว่าจะพบกันอีกครั้งหนึ่งด้วยความเชื่อด้วยความรักด้วยความเมตตาในการปกคุมขององค์ผู้เป็นเจ้านามเดียวคือนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ